สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมาพูดถึงสาระความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างง่ายๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจได้ฟังง่ายๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงวันที่ สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมนะคะ ก็จะเป็นช่วงเทศกาลหนึ่งที่เป็นเทศกาลสำคัญของชาวญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็เรียกว่าเทศกาลโอบ้งค่ะ เทศกาลโอบ้งนะคะ เป็นเทศกาลเกี่ยวกับการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับจากไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นการที่วิญญาณของบรรพบุรุษนะคะ เขาจะกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะคะ กลับมาเยี่ยมลูกหลานในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าเรียกกันง่ายๆก็อาจจะคล้ายๆศาสตร์จีนนะคะ แต่ว่าเรียกว่าเป็นศาสตร์ญี่ปุ่นกันแล้วกันค่ะ โดยช่วงเวลาโอบ้งนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะกลับบ้านเกิดของเขากันค่ะ แล้วก็จะกลับบ้านเกิดนะคะ ในวันแรกของเป็นช่วงเทศกาลโอบ้งหรือวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ก็เรื่องของวันเนี้ยนะคะ มันก็จะมีทางภูมิภาคของคันโตนะคะ ที่จะนับวันเป็นเดือนกรกฎานะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทั่วโดยทั่วไปแล้วเขาจะนับวันเทศกาลโอบ้งนะคะ เป็นวันที่ สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ประมาณ สิบหก สิงหาคมนะคะ คือวันแรกนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเป็นการเปิดประตูนรกนะคะ คือเป็นการเปิดประตูเพื่อที่จะให้วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขากลับมาสู่โลกมนุษย์ได้นะคะ ซึ่งการในวันที่ สิบสาม นะคะ วันแรกนะคะ เขาก็จะทำการไปเยี่ยมหลุมศพบรรพบุรุษ ไปทำความสะอาดหลุมศพบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดแท่นบูชานะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ ซึ่งในวันที่ สิบสาม นะคะ ก็จะเป็นวันที่คนญี่ปุ่นนะคะ เขาจะจุดกองไฟเรียกว่ามุคาเอบินะคะ กองไฟนี้นะคะ มันก็จะแตกต่าง วัฒนธรรมการทำเทศกาลโอบ้งแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันนะคะ โดยที่การจุดกองไฟมุคาเอบินะคะ ก็ถือว่าทุกทุกทุกบ้านก็จะจุดนะคะ แต่ว่าจะจุดแล้วตั้งไว้ที่ไหน อันนั้นก็คือแล้วแต่พื้นที่นะคะ การจุดกองไฟมุคาเอบินะคะ คนญี่ปุ่นเชื่อว่าจะเป็นการที่ทำให้ นำทางแสงสว่างให้บรรพบุรุษไม่หลงทางแล้วก็กลับบ้านมาอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในการจุดกองไฟมุคาเอบิที่จะทำในวันที่ สิบสาม นะคะ จะมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือแตงกวากับนัตสึค่ะ นัตสึก็คือมะหัวมะมะเขือม่วงนะคะ สิ่งสองอย่างนี้นะคะ จะถูกนำเอามาเสียบ ไม้ไผ่หรือว่าเสียบตะเกียบให้มันดูมีขานะคะ และจะเรียกว่าโชเรียวอุมะกับโชเรียวอุชินะคะ ซึ่งสอง สองอย่างนี้นะคะ ตัวคิวรินะคะจะแทนเป็นม้านะคะ แต่ตัวมะเขือม่วงนะคะจะแทนเป็นวัวนะคะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดนำโชเรียวอุมะกับโชเรียวอุชิมาวางไว้นะคะ ตัวโชเรียวอุมะนะคะจะเปรียบเสมือนม้าเร็วนะคะ ทำให้ บรรพบุรุษนะคะสามารถกลับมาได้อย่างบ้านอยากได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เหมือนกับการนั่งพาหนะขี่ม้ามานั่นเองนะคะ ก็ในการที่จะวางโชเรียวอุมะกับโชเรียวอุชิไว้นะคะ ก็แตกต่างกันแต่ละพื้นที่เหมือนกันค่ะ บางพื้นที่นะคะวางไว้ที่หน้าโถงประตูนะคะ บางพื้นที่วางไว้ที่หน้าแท่นบูชาของบรรพบุรุษนะคะ ซึ่งในตอนที่จะ วิญญาณจะกลับไปสู่ปรโลกนะคะ ก็คือจะเป็นจะกลับไปสู่ปรโลกในวันที่ สิบหก นะคะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะเราก็จะ วางตัว โชเรียวอุชินะคะ คือเป็นตัววัวนะคะ คนญี่ปุ่นจะเชื่อว่าวัวเนี่ยเวลาบรรพบุรุษกลับไปสู่ภพภูมิของของท่านนะคะ เขาก็จะได้กลับไปอย่างช้าๆ นั่งวัวไปช้าๆนะคะ ประมาณนี้แล้วนะคะ คนญี่ปุ่นนะคะ เมื่ออ่าวันที่ สิบสาม นะคะ เขารับ บรรพบุรุษแล้วก็ผู้ร่วงรับในตระกูลในครอบครัวเขากลับมาที่ยังบ้านแล้วนะคะ ในช่วงวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบห้า นะคะ ถึงวันที่ สิบหก นะคะ ก็จะมีการถวาย เส้นเส้นเครื่องหมูโต๊ะหมู่บูชานะคะ ก็คือเส้นพวกอาหารข้าวหวาน ของของหวานของข้าวผลไม้ สิ่งที่เราคิดว่าบรรพบุรุษของเราชอบทานนะคะ ก็จะไปเส้นที่ตรงแท่น ไหว้บรรพบุรุษในบ้านนะคะ ก็จะไหว้บรรพบุรุษกันในช่วงนั้น ช่วงเวลาวันที่ สิบสาม สิบสามถึงสิบหก นะคะ เขาจะเชื่อว่าบรรพบุรุษเขานะคะ อยู่มาสถิตอยู่ในบ้านแล้วนะคะ ก็คือกลับมาเยี่ยมบ้านจะอยู่ในบ้านนะคะ ส่วน วันที่ สิบหก นะคะ ก็จะเป็นตอนเช้าก็จะเป็นวันปกติ แต่ส่วนตอนเย็นนะคะ จะเป็นถือว่าเป็นการ ส่งดวงวิญญาณของบรรพบุรุษกลับสู่ปรโลกนะคะ ก็จะมีการจุดโอคุริบินะคะ อืมโอคุริบิก็คือเป็นไฟส่งท้ายก็คือให้เขาได้เดินทางกลับปรโลกได้โดยสวัสดิภาพนะคะและด้วยความที่เป็นเทศกาลโอบ้งนะคะ เป็นเทศกาลที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวิญญาณนะคะ แล้วก็ วิญญาณหรือสิ่งลี้ลับนะคะ ก็จะถือโอกาสนี้นะคะ มาเล่าเรื่อง เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็นเรื่องสยองขวัญในช่วงเทศกาลโอบ้งนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเขาแบบเขียนลงไว้ในบล็อก เรื่องสยองขวัญนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแปลให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ อันนี้นะคะก็เขาบอกว่า อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาแล้วก็เพื่อนเขาเป็นเรื่องจริงนะคะ ก็คือช่วงโอบ้งเนี่ยใครเคยได้ยินมาบ้างว่าเขาห้ามลงไปในทะเลนะคะ นั่นก็คือเป็น มีคนพูดมาแต่ในอดีตแล้วนะคะ ว่าห้ามในช่วงโอบ้งเนี่ยห้ามลงไปในทะเล เพราะว่ามันจะมีตัวอีระนะคะ หรือคุราเกะนะคะ คือตัวแมงกะพรุนนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เป็นอันตรายได้ หรือ การที่ลงไปทะเลมันยังมีนัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะถูกวิญญาณที่อยู่ในทะเลนะคะ ดึงลงไป ในทะเลได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงโอบ้งนะคะ เด็กคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ได้ไปกลับบ้านเนาะ แล้วมันก็จะมีญาติพี่น้องที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องวัยเดียวกันเนาะ กลับมาอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็แบบ อยากจะเล่นกับทุกคนนะคะ ก็เลยเหมือนทำเป็นลืมเรื่องแบบ เอ้ยห้ามลงไปเล่นทะเลนะ ห้ามลงไปเล่นทะเลนะไปนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนนะคะ ไปเล่นอยู่บริเวณชายหาดทะเล ก็คือไปเล่นทะน้ำทะเลเป็นปกติช่วงเย็นนะคะ บุคาตะเนาะ ซึ่งในในตอนนั้นเองคนที่เขาเล่นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเป็นน้ำตื้นเนาะทุกคนก็เล่นก็เล่นกันอยู่ผู้หญิงสามคน ผู้ชายสี่คน ก็เล่นกันกันค่อนข้างหลายคนนะคะ แล้วอยู่ๆดีๆก็ในขณะที่เล่นอยู่เนี่ย ก็มีเพื่อนคนนึงนะคะ หายไปอยู่ดีๆก็หายไป คือแบบ ก็เหมาะไม่หาไม่เจอนะคะ ว่าเพื่อนไปไหนอะไรนะคะ ก็เรียกตะโกนเรียกเพื่อนก็เพื่อนก็ไม่เห็นเพื่อนนะคะ แล้วคราวนี้นะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็มีผู้ชายเพื่อนผู้ชายคนนึงนะคะ เห็นเพื่อนนะคะ อยู่ตรงชายหาดอะไรเงี้ย พยายามดึงเพื่อนขึ้นมาจากไอ้ตรงตรงที่มันเป็น น้ำตื้นตรงชายหาดน้ำนะคะ ดึงขึ้นมาตรงพื้นตรงตรงทรายปกติเนาะ พอดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเพื่อนยังไม่หายใจนะคะ เพื่อนเหมือนแบบหมดสติยังไม่ฟื้นขึ้นมา คนที่เป็นผู้หญิงเขาก็เหมือนแบบพยายามปั๊มหัวใจเพื่อนนะคะ ว่าแบบเออ คิดในใจว่าเอ้ยขอให้ฟื้นขอให้ฟื้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ อ่าอีกคนนึงเขาก็เรียกรถพยาบาลนะคะ ซึ่งพยายามตอนก่อนที่จะเรียกพยาบาลรถพยาบาลพยายามไปหาที่รอบๆนั้นก็จะมีหมู่บ้านชาวประมงอยู่ใช่ไหมเขาก็พยายามไปตะโกนให้คนมาช่วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลย เพราะเป็นช่วงโอบ้งนะคะเขากลับบ้านหมดนะคะ ก็เลยต้องเรียกรถพยาบาลนะคะโรคฉุกเฉินนะคะ ก็ปรากฏว่าไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะ คุณหมอก็ถามว่าไปเล่นกับเด็กมาหรือเปล่าไปเล่นกับลูกมาหรออะไรเงี้ยทุกคนก็ตกใจมากเอ้าไม่ไม่มีใครไปเล่นกับเด็กที่ไปเล่นด้วยกันไม่มีเด็กเลยสักคนนะคะ คือมีมีที่ที่เป็นแบบผู้ใหญ่กันทั้งหมดก็คือเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ก็ปรากฏว่าเพื่อนเขานะคะ ข้างหลังเนี่ยมีรอยมือเด็กเป็นรอยมือเล็กๆๆๆๆเต็มหลังเลยนะคะ แล้วก็เป็นรอยแบบช้ำเลือดนะคะ เต็มหลังเลย อืม เขาทุกคนก็แบบงงกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น จนเพื่อนเขานะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ เขาก็บอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลยอะแต่ว่าเหมือนโดนถูกลงดึงลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ช่วงเทศกาลโอบ้งนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่ช่วงที่บรรพบุรุษจะกลับมาเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีวิญประตูนรกเปิดนะคะ คือวิญญาณอย่างอื่นก็กลับมาเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดในอนาคตเพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นอีกเดี๋ยวหยกจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ ว่าในคลิปหน้าๆต่อๆไปอยากให้หยกทำเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย